เว่ยป๋อ Power Star สองพันยี่สิบ จัดอันดับดาราหญิงต่างประเทศที่มีอิทธิพลที่สุดในประเทศจีน สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังในจีนนั้น คงหนีไม่พ้นวง Blackpink นะครับ ก็ตอนนี้นะครับทางเว่ยป๋อ Power Star นะครับก็ได้ทำการจัดอันดับศิลปินหญิงต่างประเทศนะครับที่มีอิทธิพลที่สุดในจีน ก็แน่นอนนะครับว่า Blackpink เป็นที่รู้จักในจีนในวงกว้าง โดยเฉพาะลิซ่านะครับที่ค่อนข้างเป็นกระแสในประเทศจีนหลายรอบ ซึ่งเธอนะครับก็โดนเรียกตัวไปเป็น mentor แล้วก็โฆษณาหลายอย่าง แถมยังมีท่าเต้นปูหนีบที่ทำให้คนจีนหลายคนออกมาเต้นตาม และถึงแม้ member คนอื่นๆในวง Blackpink นะครับจะไม่ค่อยได้ไปโปรโมทที่จีน แต่พวกเธอนั้นติดอันดับ top ห้า กันหมดทุกคนเลยในวง Blackpink นะครับ ก็ไปดูกันดีกว่าว่าใน top ห้า นั้นมีใครบ้างนะครับ ไปดูกันเลย มาดูอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือ ไอ ยู นะครับ ซึ่งเธอได้คะแนนไปทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไอ ยู นะครับแอดบอกได้เลยว่าดังในจีนมากๆนะครับ ถือว่าเป็นนักร้องคุณภาพคนหนึ่งนะครับ สามารถแสดงซีรีส์แล้วก็แสดงหนังได้ด้วยนะครับ ก็ด้วยความสามารถของ ไอ ยู นะครับทำให้เธอสามารถตกทั้งแฟนเพลง แฟนซีรีส์ได้เลยนะครับ นั่นแหละครับทำให้ ไอ ยู ครองชาร์ตอันดับหนึ่งไปนะครับในรอบนี้ top ห้า อันดับสองนะครับก็แน่นอนหนีไม่พ้นลิซ่า Blackpink นะครับ และรอบนี้นะครับลิซ่ากวาดคะแนนได้ไปถึง สามแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะครับ พวกเราก็น่าจะรู้จักลิซ่าดีอยู่แล้วนะครับ เธอก็ประสบความสำเร็จในจีนเป็นอย่างมาก แล้วก็สร้างกระแสหลาย ๆ อย่างนะครับในจีน นั่นก็ทำให้เธอนะครับอยู่อันดับที่สอง อันดับต่อมานะครับ อันดับที่สาม ก็คือเจนนี่ Blackpink ซึ่งเธอนะครับได้คะแนนไป หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจนนี่ นั่นก็ทำให้เธอติดอยู่ใน top ห้า นะครับ อันดับสาม ไปที่อันดับต่อไปนะครับ อันดับที่สี่ ก็คือพี่ Jisoo ของเรานะครับ พี่ Jisoo นะครับได้คะแนนไป หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่า Blackpink แต่ละคนนะครับคะแนนดีกันทั้งนั้นเลย ซึ่งนั่นนะครับก็ทำให้พี่ Jisoo อยู่ในอันดับสี่ ของ top ห้า ต่อมาอันดับที่ห้านะครับก็คงหนีไม่พ้นโรเซ่ Blackpink นะครับ เธอได้คะแนนไป หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงอยู่เหมือนกันนะครับทำให้เธออยู่ในอันดับที่ห้าไป โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ตอนนี้นะครับวง Blackpink ก็ติด top ห้า ทุกคนเลย ก็มีคนแอบแซว ไอ ยู นะครับว่าเป็นสมาชิกคนที่ห้าของวง Blackpink หรือเปล่า หวังว่าคะแนนของ Blackpink ทุกคนนะครับจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ